ตอนนี้นี่ก็บ้านบาร์บี้ ก็ทำเอง นี่หมวกบาร์บี้ มีริบบิ้น นี่ก็เป็นทำเป็นตู้เสื้อผ้าก็ทำใช้กล่องธรรมดาก็ใส่เสื้อผ้าไปสองตัว แล้วนี่ก็เป็นซิงค์อืมซิงค์ล้างมือทำจากฝาอะไรก็ได้ใหญ่ๆแล้วก็โกยกระดาษทิชชู่นี่อันนี้ก็เป็นชักโครกแต่ว่ามันล้มอยู่ชักโครกนี่อันนี้ก็เป็นเก้าอี้ให้บาร์บี้นั่งนี่บาร์บี้ของเราบาร์บี้นั่งนี่บาร์บี้นั่งอยู่นะคะนี่ไม่ใช่นอนอุ๊ยอุ๊ยมันล้มนิดหน่อย นี่นี่ก็เป็นหวีเป็นกระจกบาร์บี้นะคะมันก็เป็นที่ใส่แต่เมื่อกี้มันล้มล้มไปแล้วนี่ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะก็เป็นยาสระผมกลิ่นหอมกลิ่นหอมไม่ไม่มีแล้วนะคะเป็นกล่องลูกอมนี่ก็เป็นพรมเช็ดเท้าทำจากถุงใส่โทรศัพท์อันนี้ก็เป็นใบประกาศนียบัตรอันนี้ก็เป็นแหวนไม้ตีปิงปองอันนี้ก็เป็นถุงเท้าอันนี้หนังยางก็กระเป๋าอันนี้ก็มีของกระจุกกระจิกแยะไปหมดนี่นี่เป็นกิฟนะคะรูปหัวใจเก็บก่อนเดี๋ยวจะหายหมดอันนี้นะคะจะเป็นเครื่องซักผ้าทำเองค่ะก็เอากระป๋องอะไรก็ได้มาเจาะเจาะรูมีฝาด้วยนะคะก็ทำใช้อะไรก็ได้เป็นที่ปิดแล้วใส่เสื้อผ้าลงไปก็กดปั่นนะคะนี่อันนี้เป็นกล่องรองเท้านะคะค่ะรองเท้าบาร์บี้นะคะนี่บาร์บี้นี่บาร์บี้รองเท้าบาร์บี้หลายแบบเลยนะคะนี่ เยอะแยะมากมายเลือกเลือกใส่ได้ตามใจชอบ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ก็นี่ผ้าห่มทำจากผ้าเช็ดหน้ากับหนังสือ แล้วผ้าเช็ดหน้ามาม้วนนะคะ นี่ก็ผ้าเช็ดหน้าปูบนหนังสือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจากชั้นค่ะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่เอากล่องมาเจาะรูค่ะ เอ้ย ตัดค่ะ เป็นสี่เหลี่ยม ก็ใช้กระดาษ เอ สี่ มาพับ แล้วก็แปะเข้าไปข้างในค่ะ เดี๋ยวจะนี่ นี่ ดินสอนะคะ ไม่เบี้ยวแล้ว จ้า อันนี้ก็ทำจากกล่องนมดัชมิล นี่ก็ทำเป็นเก้าอี้ให้บาร์บี้นั่ง อันนี้ก็กระเป๋านะคะ อันนี้เปลือกหอยทำเป็นโคมไฟค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูต่อไปกันนะคะ นี่กระเป๋าใส่เงินค่ะ ใส่เงิน แล้วแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่เงิน อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าบาร์บี้นะคะ ต่อเดี๋ยวต่อไปเราจะมาไปดูข้างล่างกันนะคะ สวัสดีค่ะ